จำได้ขึ้นใจ คืนนั้นฝนกระหน่ำ ไฟฟ้าดับดับติดติด เรากำลังอ่านหนังสือเงียบๆอยู่ในห้องรับแขกที่มืดสลัว จู่ๆก็ได้ยินเสียงครืดคราดน่าขนลุกจากห้องสมุดเก่าท้ายบ้าน ตอนแรกคิดว่าลม แต่เสียงมันหนักแน่นเหมือนลากของหนัก เราค่อยๆย่องไปดู ใช้ไฟฉายมือถือส่องเข้าไป เห็นชั้นหนังสือไม้สักโบราณสูงใหญ่ จังหวะนั้นเอง ชั้นหนังสือทั้งแถบก็ค่อยๆเลื่อนออกมาเองช้าๆ เหมือนมีใครบางคนมองหาอะไรบางอย่างในความมืดมิด เราตัวชา เหงื่อแตก รู้สึกได้ถึงลมหายใจเย็นเฉียบใกล้ๆ เรากรีดร้องสุดเสียง วิ่งหนีออกจากบ้านแบบไม่คิดชีวิต พอกลับมาตอนเช้า ชั้นหนังสือกลับไปอยู่ตำแหน่งเดิมเป๊ะ ไม่มีอะไรผิดปกติเลย แต่เราสาบานได้ว่ามันเลื่อนเองจริงๆ เราไม่เคยเฉียดใกล้ห้องนั้นอีกเลย นับตั้งแต่วันนั้น ผู้สนับสนุน เค เอ็ม เอ็ม ที เอช เว็บเพิ่มยอดไลค์ยอดติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง